Bihaku Plus นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นอาหารเสริมนั่นเองนะคะ เป็นกลูตาไทโอนแล้วก็ plus นะคะ ซึ่งแตกต่างจากกลูตาไทโอนตามท้องตลาดตามทั่วไปนะคะ หรือว่าเจ้าอื่นๆ เพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเขาพรีเมียมมากๆเลยจากทั้งประเทศญี่ปุ่น แล้วก็อเมริกานั่นเองนะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย White Strawberry นะคะ เจ้าตัว White Strawberry นี้เนี่ยมันก็จะช่วยยับยั้งการเกิดเม็ดสีเมลานินนะคะทำให้ผิวหน้าผิวกายของเราเนี่ยค่อยๆขาวขึ้นนะคะ กระจ่างใสขึ้นนั่นเองนะ และก็ยังมี Triple Stem Cell นะคะ ซึ่งประกอบไปด้วย Stem Cell จาก Acerola Cherry นะคะ จาก Apple แล้วก็จาก Rose Hip นั่นเองนะคะ ซึ่ง 3 ตัวนี้เนี่ยมันจะช่วยเพื่อลดริ้วรอยนะคะทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ คือดีขึ้นตามลำดับเลยนะคะ คือฝนทานตัวนี้เนี่ยมาประมาณ 2 อาทิตย์แรกนะคะ จะบอกว่า 2 อาทิตย์แรกเนี่ยคือแบบว่าเห็นผลลัพธ์เลยนะ คือผิวเราเนี่ยขาวใสขึ้นใช่ไหม แล้วก็เวลาเราอาบน้ำเนี่ยฝนรู้สึกได้เลยว่าผิวของเรานะคะ ลื่นขึ้น เพราะว่าเวลาเราอาบน้ำเราถูตามร่างกายเนี่ยเราจะรู้เลยว่าผิวเราเนี่ยลื่นขึ้นแบบลื่นปื๊ดปราดเลยนะคะ เพราะว่าผิวของเราเนี่ยชุ่มชื้นนะคะ ได้รับการดูแลจากสารอาหารต่างๆนั่นเองนะ แล้วก็อีกทางนะคะ ตัวนี้เนี่ยฝนแนะนำว่าให้ทานอย่างต่อเนื่องเลย เพราะว่าถ้าทานอย่างต่อเนื่องเนี่ยมันจะช่วยลดพวกรอยกระรอยฝ้าได้ด้วยนะตัวนี้นะคะ แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะคะ มีเลขที่อย.จดแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะด้านหลังนะคะ แล้วก็มีบอกส่วนผสมมากมายนะคะ ดูได้เลยนะ ตัวนี้นะคะทานง่ายๆเพราะว่ามันเป็นมาในรูปแบบของแคปซูลนะคะเม็ดเล็กๆนะฝนแนะนำอีกหนึ่งว่าถ้าใครมีปัญหาผิวหน้ามากๆ หรือแบบหน้าโทรมหน้าหมองคล้ำรอยสิวเยอะอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยแนะนำให้อาทิตย์แรกเนี่ยทานวันละ2เม็ดนะคะ ก่อนนอนเท่านั้นเพราะว่าฝนก็ทานอย่างนี้เหมือนกันนะ พออาทิตย์แรกเนี่ยทาน2เม็ดก่อนนอนนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยทานวันละ1เม็ดก่อนนอนได้ตามปกติเลยนะคะ คือตัวนี้เนี่ยดีจริงๆนะคะและอยากจะมาแนะนำต่อให้กับเพื่อนๆทุกคนนั่นเองนะคะเพราะทั้งทานง่ายแล้วก็วัสดุเขาเนี่ยมีคุณภาพนะคะ ผ่านการวิจัยแบบว่าคือปลอดภัยอย่างแน่นอน แล้วก็มีอย.จดแจ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รวมถึงมีผลลัพธ์นะคะที่ชัดเจนขึ้นมากๆเลยนะคะ ตัวนี้เลยนะคะของ Bihaku ค่ะ